Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
เปิดรายชื่อโรงงานน้ำตาล แจ้งกำหนดจ่ายเงินตามมีโรงงานไหนบ้าง สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ bao chon ทำคลิปมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาติดตามรายชื่อโรงงานน้ำตาลนะครับที่แจ้งกำหนดการจ่ายเงิน ให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับเงินอ้อยขั้นสุดท้ายหรือที่เรียกว่าเงินตามนั่นเองนะครับ ซึ่งการประกาศแจ้งชาวไร่อ้อยคู่สัญญาจะมีการโอนเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้าย หรือเงินตามปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสิบสาม อ้างอิงจากมติของกอนเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม หกสิบสาม และทางสอน ได้ทำหนังสือแจ้งยืนยันให้โรงงานน้ำตาลทราบอย่างเป็นทางการนะครับ สำหรับราคาอ้อยขั้นสุดท้ายปี หกสิบสองทับหกสิบสาม แต่ละเขตคำนวณราคาอ้อยจะมีผลงาน ค่าอ้อยและค่าความหวานไม่เท่ากันทำให้ราคาอ้อยของแต่ละโรงงานแตกต่างกัน และชาวไร่แต่ละรายมีอ้อยที่ค่าความหวานอ้อย ค่า ซี ซี เอส ต่างกันนั่นเองนะครับสำหรับโรงงานที่จะ จ่ายนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็มีโรงงานน้ำตาลหลายแห่งนะครับ มีโรงงานน้ำตาลสหเรืองมุกดาหารนะครับเกษตรไทย รวมผล กุมภวาปี มิตรภูเขียวเกษตรผล โรงงานน้ำตาลสุรินทร์โรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์ นครเพชร นะครับสำหรับในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ธันวาคม หกสิบสาม ก่อนสิ้นปีนะครับมอบให้เป็นของขวัญปีใหม่ กับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ และมีอีกหลายแห่งที่จะจ่าย ในต้นเดือนมกราคมคือประมาณวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับอย่างเช่นโรงงานน้ำตาลคอนบุรีนะครับปากดงนะครับ ก็ จะจ่ายในช่วงต้นเดือนมกราคมนะครับและก็มีหลายเขตนะครับเขตเจ็ดนะครับเขตเจ็ดทั้งเจ็ด แปดโรงงานน้ำตาลนะครับของเขตเจ็ดก็จะจ่ายในช่วง เดือนมกราคมนะครับประมาณวันที่ห้ามกราคมและก็มีหลายโรงงานน้ำตาลนะครับ ในเขตภาคเหนือนะครับก็จะจ่ายในช่วงวันที่ห้านะครับวันที่ห้ามกราคม จนถึงวันที่แปดนะครับวันที่ห้าแล้วประมาณวันที่แปดนะครับก็จะจ่ายให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับสำหรับเงินตามที่พี่น้อง ติดตามกันนะครับสำหรับการจ่ายเงินตามในครั้งนี้นะครับที่โรงงานน้ำตาลแจ้งแล้วนะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับธันวาคมก่อนสิ้นปีนะครับก็มีสหเรืองเกษตรไทยรวมผลกุมภาวาปี ภูเขียวเกษตรผลสุรินทร์บุรีรัมย์นครเพชรนะครับ หลังปีใหม่นะครับประมาณต้นเดือนคือประมาณวันที่ห้านะครับก็จะมีคอนบุรีปากดงนะครับ หลายโรงงานน้ำตาลนะครับที่จะจ่ายและในเขตเจ็ดนั่นเองนะครับ ซึ่งในกรณีที่โรงงานน้ำตาลมีการสำรองจ่ายค่าอ้อยหรือเงินยืมค่าอ้อยขั้นสุดท้ายของพี่น้อง จะต้องคำนวณค่าอ้อยและค่าความหวานอ้อยเต็มจำนวนแล้วจึงหักลบเงินส่วนที่จ่ายแล้วออกไปนะครับสำหรับในส่วนนี้นะครับถ้าหากมีเงินยืมก็จะหักก่อนนะครับค่อยจ่ายพี่น้องนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็แจ้งข่าวนะครับแจ้งรายชื่อนะครับของพี่น้องนะครับ ที่รอมานานนะครับก็ บุรีรัมย์ถามเยอะนะครับโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์นะครับถามมาเยอะนะครับก็ได้ ข้อสรุปแล้วนะครับโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์ก็จะจ่ายในวันที่ สามสิบนะครับบุรีรัมย์นะครับสามสิบ ธันวาคมนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บอสนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ